คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปต่อที่กู้ภัยใจพระนะคะ พี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ค่ะ ถึงจะยุตินะคะ การแจกเงินในชุมชนแล้วเนี่ยก็ไม่ลืมสัญญาค่ะ ที่จะไปช่วยเหลือน้องช้างที่จังหวัดอยุธยาค่ะ
ค่ะ
โดยเมื่อวานนี้ค่ะทางพี่บิณฑ์แล้วก็พี่เอกพันธ์นะคะ พร้อมทีมมูลนิธิร่วมกตัญญูนำรถพ่วง 18 ล้อค่ะ แล้วก็รถกระบะอีก 10 คัน บรรทุกผักผลไม้จากตลาดไทขนมาเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม ทั้งกล้วยสับปะรดข้าวโพดแตงกวากะหล่ำปี แล้วก็ผักสดจำนวนมากเลย เพื่อไปมอบให้ที่วังช้างอยุธยาค่ะ แล้วก็ทันทีที่มาถึงนะคะ พี่บิณฑ์ค่ะ ถึงกับนั่งกับพื้นก้มกราบช้างที่มารอต้อนรับขบวนด้วยนะคะ ก่อนเดินไปกราบไหว้ศาลประกำช้างค่ะ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่คู่กับวังช้างอยุธยามาอย่างช้านานค่ะ เป็นไงบรรยากาศนี่มันแบบยิ่งใหญ่นะ ดูขนลุกนะโอ้ค่ะคุณผู้ชม
ขนลุกอ่ะ
จากนั้นนะคะก็ได้ไปร่วมกันรับขวัญช้างน้อยเพศเมียค่ะ ที่เพิ่งลืมตาดูโลกนะคะ ออกมาเมื่อคืนวันศุกร์ที่ 15 พฤษภาคม ซึ่งเป็นลำดับช้างที่ตกลูกในพเนียดเชือกที่ 83 ซึ่งพี่บิณฑ์ละนะคะ แล้วก็พี่เอกพันธ์ก็เปิดใจค่ะ ว่ารู้สึกดีมากเลยนะคะ ที่มาช่วยช้าง เพราะเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองประเทศไทย ช่วงโควิดทราบว่าทุกคนเดือดร้อน ทั้งช้างแล้วก็ทั้งควานช้าง ซึ่งก็จะช่วยเท่าที่ทำได้ และขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่วังช้างอยุธยาด้วยค่ะ
มาตอนนี้ดูช้างบางตัวเนี่ยจะผอม เพราะหนึ่งจากเรื่องอาหารนะครับจากเรื่องรายได้ที่เข้ามาใน พะเนียดเนี่ยไม่มีเลยมา2 เดือนแล้วคัน10 ล้อเนี่ย ถ้าไม่พอยังไงแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตลาดไทยใหม่นะครับเพราะว่ามีหลายคนพี่น้อง มีแม่ค้าอีกโอ้โหเป็นร้อยคนเลยพร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะมอบ ทั้งข้าวโพดทั้งกล้วยทั้งอะไรมาให้เรา
ส่วนวันนี้นะคะขออัปเดตหน่อยละกันค่ะในการช่วยเหลือของพี่บิณฑ์นะคะ พี่บิณฑ์เองเนี่ยก็ไปแจกเงินช่วยเหลือคนยากไร้ต่อที่มูลนิธิร่วมกตัญญูสำนักงานบางพลีค่ะ จังหวัดสมุทรปราการ โดยช่วยเหลือกว่า 2,000 ครอบครัวนะคะ ติดตามภาพบรรยากาศได้ทางบันเทิงไทยรัฐวันพรุ่งนี้เช้านะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ไงคุณผู้ชมค่ะถึงว่าดูไว้เป็นตัวอย่างเนาะเราสามารถช่วยอะไรได้ก็ช่วยเท่าที่ทำได้ก็แล้วกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะหลากหลายความช่วยเหลือเลยนะคะต้องบอกว่าพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์วันนี้เนี่ยถ้าเมื่อวานกับพรุ่งนี้เขาบอกว่างบประมาณในการที่จะมอบเงินให้กับชาวบ้านเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 3-4 ล้านบาทเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมารอดูบรรยากาศอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ